มาพี่น้องเอ้ย บัดนี้บ่าวลีให้แม่น้องดอน น้องฝรั่งเพิ่นนี่แหละ เพิ่นว่ามีอยู่ครอบครัวครอบครัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ทุกข์ยาก เจ็บป่วยพร้อมว่าซั่นเนาะ นี่แหละ อยู่ใกล้ๆ บ้านลาวนี่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บ่าวลีสิมาสัมภาษณ์ถาม เยี่ยมยามถามข่าวครอบครัวลาวเบิ่งก่อนว่าเป็นแนวใดเนาะ พี่น้องเอ้ย นี่อยู่ในนี่ แม่นหยังอะน่ะ
ลูกแบ้ ไปจับลูกแบ้ค่ะ
โอ้ ไปจับลูกแบ้ซั่นน่ะ
โดย โดย แบ้มันบ่มาจักเทื่อ มันพู้นไปอยู่เฮือนหลังนั้น มันปะลูกอยู่พุ้นแล้วมันอยู่เลย
โดย โดย
มันบ่จับมา ลูกมันใหญ่ มันแบบว่ามันติดไปเลยนะ มันบ่มาบัดนี้
พี่น้องเอ้ย เอาหลังนี่บ่แม่
โดย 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 โดย
เออ
เขาไปโลด ทางเขาทางนั้นก็ได้
โดย โดย อันว่าบอกให้เพิ่นใส่ส่งลูกให้ได้บ่ เพิ่นเล่าว่าเป็นบ่
อย่าเจาะหาสักยาละแดงกันเด้อ
<laughs> ใส่ส่งให้เด็กน้อยแน่ <laughs> โอ้ น้องๆ เพิ่นไปจับลูกแบ้บ่ได้ได้ไหน แฮกๆ อยู่พี่น้องเอ้ย โดย มากับบ่าวยาวสองคนนี่แหละ ยังบ่ทันเมืออยู่จนค่ำพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้เพิ่นใส่ส่งน้องๆ ก่อน อ้าว คือจังว่ากระดกกระเดี้ยแท้นี่ มันเป็นหยังคือจับมันนั่นน่ะนาง
มันไปอยู่เฮือนเขา
โอ้ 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 โอ้
มา มา เมือไว้ลูก
<laughs> ว่า มาก็ไล่บัดนี้ เฮ้ย เอ้ย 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 พี่น้องเอ้ย โดย โอ้ย อยู่ เดี๋ยว บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเฮาเอามาม่าปลากระป๋องให้เพิ่นก่อน ปลากระป๋องมาม่าก่อนพี่น้องเอ้ย
เพื่อนปลาไก่เด้อ ปลาเลยลูก มาพี่กันญาติมาพี่
สาธุก่อน สาธุ นบมือ สาธุ
สาธุ
สาธุ สาธุ
สาธุ สาธุ โอมลูกแบ
เอ้ย อยู่ที่เบิ่งที่แห่งขาวพี่น้องเอ้ย
อย่าอัดตาให้มันค่ำแล้วลูกเอ้ย อย่าอัด
ตะเวนตกดินแล้ว ติดเตอร์พี่น้องเอ้ย ไป เดี๋ยวเข้าไปหาทางเยื่อยเพิ่น เป็นแนวใดมาแนวใดนี่พี่น้องเอ้ย ค่ำแล้วเด้ บ่าวลีก็ยังบ่ได้เมือบ้าน โดย ทางเข้าทางใดบาดนี่ ทางใดพ่อตู้
บ่มีประตูได้ โอ้มันเฮ็ดฟองเดียวนะ
รอดเขาเลยป่ะ โอ้โดย พี่น้องเอ้ย อันนี้ประตูอันนี้
บ่แม่นประตูนี่ลอดเข้าได้ โอ้ย เอา
ขอโทษนะเจ้าเด้อเบิ่งเด้อ โอ้ย ที่เจ้า
โอ้ย
เอา
โดยสบายดีเอ้ยเป็นหยังคือแบบ
โชว์
เป็นป่วยพ่อมบ่
เป็นป่วยพร้อมซับปิ
เป็นเพียเป็นลอย
กระทั่งเจ็บกระทั่งแม่นไปพร้อมอีก
พี่น้องเอ้ย สบายดีครับ
ไปเลยไปดี
นบมืองามๆดูนบมือนบมือสบายดีนะ
ได้ไก่ก่อน
โดย
อากายอำเภอหุ่น อันนี้ก่อนก็สไลด์ด้วย
โดย
ไข่
เป็นไข้บ่นะ
แน่แม่นเลย โอ้มีแต่พยาธินะ
เอาไว้รับแบบบนนะกูสไลด์การนะเต้
มันบ่ได้มีเพียง
ใช้ชงกันเด้ใช้ชงให้ตะบ้าวเนี่ยผู้น้อยนะ
โจชงว่านะฮะเบลชงเรียม
อยากชัก ก็
<laughs>
บ่มีอันนั้น
พี่น้องเอ้ยผู้นี้แม่เพิ่นสบายดีเอ้ยโดยโอ้
ไปยืนให้เขาได้ยืนให้เขา
โดยเป็นหยังอ่ะนะเจ้า
เป็นเปียเป็นลอย
โอ
เนี่ยก็ว่าระวัง้ก็ฮะ
เป็นเปี้ยเป็นรอยว่าซั่น
เรียกเป็นรอยไปอีกก็ว่า
พี่น้องเอ้ย เฮือนเจ้าบ่นี่
แม่นแหละ
พี่น้องเอ้ย
มีชัก
ลงมาพี่นะเอาบ่นี่มาม่านี่บ่ พี่ลงมาลุมพี่ลูก เอาบ่มาม่าปลากระป๋องนี่พี่ลงมา
ก็ว่าระวังก็ฮะ
ลงมาพี่ลงมาลุมพี่แล้ว
บ่ได้มีชักรู้
มอมแมมแท้นี่
เรียกยอมตาย
ได้ด้วยก่อน
<laughs> ลงมาลงมาขั้นใดกับหัวขั้นใดกับสูงซ้ำเนาะ
เนี่ยมันกว้างอันนั้นมันห่างกัน
พี่น้องเอ้ย ครับ เสื้อผ้ากับมอมแมมคักซ้ำ
นี่ไม่ได้เจ้าตำรวจรู้
พี่น้องเอ้ย
ไม่ใช่
โดยสบายดีนะ
นอกเดี๋ยวนอก
บอกให้เพิ่นนบมือด้วย
Nộp
นอกจากแก
nộp ra là
นอกเด้อ
nộp rồi chứ. Apa kau nak terbaik pada kau? Baik betul nak.
ผู้นี้เป็นไข้ที่ละ
Rồi.
กับน้องคนน้อยๆได้พวกน้อยครับ ที่เพื่อนนะ
จะคนนะลูกเจ้าทางเบิดน่ะเอ้ย
สี่คน
สี่
อันนี้เขาไปเป็นอยากเห็นพ่อเป็นแม่
ใช้ปูพอเพิ่นได้ซะอยู่เทิงอันนี้เจ้าเป็นขอโทษนะ
เป็นพ่อด้านพ่อปู่
เป็นพ่อปู่แล้ว
จ้าจ้า
โอ้ อันนี้ลูกไผ่ อันนี้เฮือนพ่อบ่ผู้นี้บ่ ใช่เฮือนเจ้าอยู่ไส
เดือนรุดพระระนั่นนี่
อ๋อภาคหลังนะฮะพุทธ
อันนี้ก็เฮือนเขานี่
โดย ได้ให้เปิดประตู
ได้อยู่ โอ้มีมัน
โอ้ปกตูบ่อยนะ
ปกตู
โอ้ยพักประตูได้บ่ยาวให้เข้าไปมันได้
รอดนี่
Chỗ cho tôi em
โ
อ้สบายดีเด้อ
Chỗ
ลูกเต้าเพิ่นบ่
Ê trong tay
ลูกเต้าเพิ่นอันนี้บ่ได้ใส่เสื้อใช่บ่เจ้าบ่นะ
บ่
คักแท้นี่เก่งหน่อไม้บ่
กำลังแกงหน่อไม้บ่
หน่อไม้
บ่ครับบ่ครับจะซื้อหยังล่ะ ซื้อหยัง
ชื่อบุญ
ซื้อบุญ จักปีเลยล่ะ
จักปีเลยน้องฮะเด้แม่นไหมล่ะ
นี่
จักปีฮะ
4 ปีแล้ว
โอ้ย
เชื่อไหม
สบายดีเลย5-6 ปีแต่ตัวน้อยเนาะ
โอ้ยนอนเป็นไงนอน
โดยอันเอ้ยรบกวนมาเดินพี่ก็ได้มันแจ้งๆเนี่ยเจ้าเอาไปอยู่นี่มันมืดมานั่งอยู่นี่นะอยู่นี่นะ
การกินบ่เพียงพอนี่แหละ
มาพี่น้องเอ้ย พี่อยู่นี่ก็ได้มาแจ้งเนี่ยนะอยู่หันมันมืดโพดมันสิค่ำเลย ให้เรานอนแล้วก็ได้ผู้ป่วยบ่เป็นหยัง
ไกลไว้อันจ้ะ
ตะ
อันนี้เก็บย่างบ่อยากได้ลูกไปเป็นรอย
โอ้ขอโทษ
มีใหม่อีกชาวไป
ชานนะบ่อย
เฮือนบ่ยาวเว้ย
เฮือนและ มัดอันนี้แหละเฮือน ทำมามัดอันนี้ละเอียดมันซ้อน
ยังกระโดกเรียใส่เฮือนอันนี้ก็ได้
เคยเห็นแล้วมาก่อนบ่หรือว่าทางแม่น้อง
แม่น้องดอนเพิ่นแนะนำมา แล้วว่าเราเฮ็ดแม่เอื้อยมันก็ป่วยว่าซั่น ลูกก็หลายหั้นนะ ก็เลยอยากมาสัมภาษณ์เราเบิ่งเป็นจังได <laughs> ที่ไปที่มา มานั่งอยู่นี่ก็ได้บ่เจ้ารบกวนนี่มันแจ้งนี่หั่นนะกับหมอหำเด้อ
อาแกดไปเลยอาแกดไปเลยนี่แน่นแกป่วยเด้อก่อน
ไล่ไก่อยู่
ไปได้หน้าประตูประกันเนื้อได้แก
ยังไม่อยากได้
ยังมีอยากได้อยากลอย
สองมือลูกไปสองมือนอนอยู่
ลอยบ่ดี
เออแม่แหละ
เออนั่งอยู่หั่นก็ได้เอ้ยบ่เป็นหยังนั่งรถ
บ่ได้ซักยา
เอาเอ้ย มาไว้ต้มกินไปแรงขอบใจขอบใจ
ใจ
อันนี้ปลากระป๋องแพ็คหนึ่งเด้อ ขอบใจขอบใจโดย ปลากระป๋องแก้กินได้เลยเด้อเจ้าเด้อปลาแรงเด้อ เอ้ยซื้อหยังอ่ะนะ
สุพอง
เอ้ยพองจักปีละ มาพี่หามานั่งน้ำเมเจ้าพี่เด้อมาพี่เออนั่งมาพี่นั่งน้ำเมเจ้านี่
เอาตะกูนั่ง
นี่มานั่งรถมานั่งน้ำเมเจ้าพี่มาเอาบ่เงินนะบ่จะเอาเงินให้ซื้อขนมเอาบ่ มานั่งพี่ เออ นั่งลงนั่งลง จักปีบ่ชื่ออายุตัวเองบ่
ฮอดเลยสาว
ประมาณ20 ปี
5 ปี
ซะ
ปี26 ปีนี่จดเงินเป็นอันนั้นมันกลัว
26 ปี
ลื
อยากลืมบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง 26 ปีก็เป็นน้องบ่ลีอยู่ปี2 ปี
จ้อยเนาะ
แต่เราเป็นหยัง้ก็สาเหตุเจ้าหั่นน่ะ
โอ ค่อยได้ลูกน้อยฮะเนี่ยผู้
อ๋อมีน้อยอีกบ่นี่
มีลูกน้อยอีก
เอาอ่ะผู้หญิง
ผู้ย่างเมื่อกี้นี่เลย
พ่อเพิ่นได้ซะ
อยู่เอื้อน
คุยโทรศัพท์บ่
บ่อันนั้นโมอยู่นะ
เออ
ฮะเนี่ย
พ่อมันก็อยากบ่สบายแหละอยากเน้นคือว่าไข่หน้าหนาวแหละ
อืม
พญาติมือนี่
เออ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 เพิ่นมาพี่บ่ได้บ่มาจักหน่อยได้บ่
โต
บ่กล้าเข้ากล้องบ่
แต่ไม่ได้ด้วยการในโบสใจรูปเอง
เอาบักหล่ะขนมขอบใจก่อนดู
ก็นมมืองามๆเออ
No.
ไม่ได้อันนี้โบสใจรูปเองแก
<laughs>
ก็มีผู้น้อยน้องผู้นี้บ่
แม่แล้ว
เออนี่ผู้นี้แหละก็เป็นเปียเป็นรอยนี่ก็เจ็บหัวเข่านี่
เอ อ
ไม่ได้อาชาค่ะ
ย่างก็บ่อยากได้
ย่างบ่อยากได้เลยเจ้าหั่นน่ะ
มานาซา
บอกเคยได้ชุมนี้บ่ได้เป็นหยังเคยได้ผู้นี้แหละ
นาซา
มันลุกบ่ได้
ตัวส่งตัวตะเลย
ช่องเดียวถ้ากันไปตำรวจช่องอัน
<laughs> เอออีนางชื่อหยังน่ะ
ชื่อแวต้านี่
อยากย้านเลยนี่เนาะ
มีหยังก็
เออยานได้
เวต้า
อืม
จักปีแล้วก็นะ
มา
บ่ฮอดปีแล้ว
อันนี้ก็ห่อนประตูอีกแล้ว
เออ
ใช่ชงให้เฮาได้อบ่ตุมีชงบ่
เอ้ช่องว่าเอ็มหาตังกังเหรอเว้ย
จะช่องไหม
<laughs>
เออ
อายเพิ่นเนาะว่าจะส่ง
มันว่ามันเข้ากล้องบ่ได้หั้นนะบ่ใช่ชงหั้นนะ
เออ
โดย
เอาใส่ช่องใจน้องกันใส่
เอ อ
ไอ้น้อยเอ็มหาแล้ว
อ๋อได้รูปผู้นี้บ่ที่ว่าโทรนะ
ส่งก็ เออ คนนี้แหละ
เยอะก็
ไปเด้อ
เออพี่น้องเอ้ย
เยอะนี่ช่องน้ำเตียเตีย
ไอ้ช่องเศร้าก็นะ แล้วก็ตาก็
<laughs>
เก็บแจ้ตัดโจเตียรัดเลยไปส่ง
ติดกระดุมก่อนพี่น้องเอ้ย
มาเห็นขนมอยู่
โดย
มาเล่นขนม
เรือนซานเพิ่นก็คักแท้อันนี้เนาะ
โดย ที่ดินตอนนั้นตอนหญ้านี่เป็นของเจ้าอยู่บ่นี่
บ่ของปู
ของพ่อปู่นี่
พ่อปู่ปันให้แล้วล่ะวะ ที่ดินตอนหญ้า
ก็ไป ก็เตะเหนียวเตะบือ
โอ้ก็นี่แหละนี่
อืม
อืม โดย
อันนี้แหละ
อันนี้ให้นะพ่อตู้บ่
แม่แหละ
มีแค่นี้บ่เจ้าคำนี้
ซ้ำนี้แหละซ้ำอันก็ไม่อันไทย
อืมอืมอืม
ลงไปหากระลุกไปมันมีโศกอยู่หาได้ดิ
โดย
ว่าไงบ่กุ้มอยู่กุ้มกินนะเนาะ
หนึ่งหมากกระโศกสองหมากกระดินข้าวอีก
แม่นละ
โดยโดย
เอามีแต่คาโน่น
26 ปีได้ลูก4 คน
อืม
สี่คนล่ะ ได้ลูกจักปีนะฮะ
อันนี้ บ่ฮอดปีเลย
อันนี้ผู้นี้ยังบ่ฮอดปีบ่
บ่
เออเออเออพี่น้องเอ้ย
นางใส่อันนะ
หายาหลักปะนะ
ใส่ส่งก่อนใส่ส่งก่อน
จบก่อน
เอ้ออีหล่าก็บ่สบายติ โดย
ยากมากระซับสัญญาเจนโอ้ยมุลโลจ้ะ
เออเออเปิดเถอะมือเอาปะกันเนาะ
จับไหม มุลโลนะแก
<laughs>
แกดูเจ้าตัวยอกจะเงกจ้ะ
เพิ่นเป็นคนทางลาวเทิงเนาะ อืม
บ่สบาย
โดย
เป็นหยังก็บ่ดู
<laughs> ตัวนี้บ่เฮือนพ่อตู้น่ะ
โอ้โหแล้วก็นั่นไหน
อ๋อภาคไปพูดอีกตัวไม้หั่นบ่
เฮือนอันนี้แล้ว
อ๋อเฮือนไม้ตัวนั้น
เออเฮือนไม้ตะสู
ตัวนี้เฮือนไผซะตัวนี้หั่นน่ะ
อันนี้เฮือนลูกสาวอันนี้
เออ
เขายังพูดดอก
อยู่เมือง
ประเทศเขา
อยู่เมืองไทย
แม่นแล้ว
อยู่ประเทศเขา
เฮือนเขาครอบครัวเขาแหละ
<coughs> แล้วว่าตลกเด้พี่น้องเอ้ย
เด้อเด้อ
ครอบครัวเพิ่นซะเนาะ
เออครอบครัว
เด้อ
ครอบครัวมันแล้ว
เออครับ
แต่ละคน จักมาหมอน้ำไม้แล้วแห้งแล้วจัก
เอาจะได้
บ่
พี่น้องเอ้ย
นี่ดอก
อันว่าเอื้อยเป็นโรคนี่เป็นโรคลอย
เออ
บ่มีแฮง
บ่
ก็
โอ้เวลาเมื่อยนี่
เบิ่งเราก็เป็นแต่บ่มีเหือมีแฮงอยู่ดอก
ย่างบ่ได้ไปบ่เป็น
โดยโดย
มีที่นอน
เพิ่นว่าวิธีรักษามีวิธีทางใดแหน่หั่น
จังว่า
เคยไปหาหมออยู่บ่
บ่ได้ไปหาแพทย์หาหมอ มีแต่แพทย์สบบ้านนี่ธรรมดาเฮานี่แหละ มีที่มาซักให้แล้วก็เขาว่าบ่ไปยักนี่สิว่าคือกันนั่นแหละ
อยากไปอยู่
อยากไป
แต่มันบ่มีปัจจัย
บ่มีเงิน
บ่มีเงินซะว่าง่ายๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย
บ่มีตัวพาไปพาย่างอะไร
บ่เคยไปจักเทื่อบ่พ่อตุ
ผมหมอนะบ่
มีแต่ว่าเพิ่น
เออ
จ้างเพิ่นมาซักยาให้อยู่เฮือนพี่
แม่นแหละ
เป็นแต่ดนแล้วเอ้ย
โอ้ยแต่ใดนี่
แต่ได้ผู้นี้เบิ่งแล้วย่างก็สั่นได้ได้
ตะกี้น่ะพอไปพอมาเนาะ
มันเป็นอินคือว่าอินหยานอินแหยนมันก็คิงบ่ได้เลยที่ว่าคิงบ่ได้มันก็จักลบมัน
เจ็บที่นี่นี่หัวเข่านี่โอ้ยจนยางมาอยากได้
เออพี่น้องเอ้ยข้าวน้ำก็มีกินอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ
บ่มี
เขาอ่ะอึดแล้ว
นาอันเฮ็ดน้ำนี่ก็จักสิได้จักชอบว่านเอาเลยติพ่อตุ
ว่านย้อนเฮ็ดบ่ได้นี่แหละจังหวัดนะ เออแล้วบ่มีผู้ดำบ่มีผู้อันนั้นแล้วก็ว่านเอา
โดยโดย
เป็นพิธีคือโมคือบานนี่แหละเฮ็ดได้ซะ
โดยโดย
คือว่าละอายบ้านเมืองเขา
โดย
ได้กระบงหนึงสองกระบงกับ
พี่น้องเอ้ยมีภูเขา
ครอบครัวบ่สะดวก
โดยมีภูเขาของหำโรงเรียนอยู่บ่หมอหำบ่
บ่มี
นั่นบ่ได้มีไปเข้าบ่
เท่านี้แหละก่อน มาติดนั่นแหละผู้อันนั้นลานก็ผู้ดึงแหละผู้ใหญ่กว่าหมู่แหละกว่ากัน
โดยโดยผู้นี้บ่ลูกกก
นี่แหละลูกกก
พี่น้องเอ้ยตะกี้เจ้าอ้วนกูนี่บ่เอ้ย
เออพอไปพอ
พอไปได้อยู่
แม่น
เดี๋ยวนี้ดำให้ดำหน้าบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
บ่แข็งแรง
แต่ย่างยัง
ดำมัดหนึงล่มนะเบิ่งนี่เนาะ
ก็นี่มันแล้ว
<laughs> ขนาดเราย่างก็ยังสิว่างึกๆๆแล้วนะ
เดินสิไปดำนากลุ่มๆ
โอ้โหจะน่าไปลมแน่นะ
ไปล่มให้หน้าใส่ขี้ตมพอแห้งเลยเนาะบ่อีหละจะดำแทนแม่เจ้าเด้อดำได้บ่ดำนาอีหละ
จะเตี้ยงตลอด
บ่จักซ้ำนะบ่ฮู้ซ้ำว่าเว้าหยัง
<laughs>
ຢ້ານອີກ.
ຢ້ານเนาะ
อยากย้านติ
อากามื้อนี้ก็ไปนำพ่อปู่นี่เขา
ไปนำพ่อปู่
บ่ได้อยู่นำดอก
เสื้อผ้ามันก็มอมแมมซ้ำพี่น้องเอ้ย เลย
มีหมู่บ้านนี้มีแต่หลังคานี่
ไผสิรักษา ก็หมดเท่านี้แหละพูดย้ายไปหั่นเลยเด้อลงไป
ขึ้นกับ ขึ้น กับบ้านหยังน่ะพ่อตุ
ขึ้นกับบ้านกลางคือเก่าหั่นแหละ
บ้านกะลาน
กลางอันเด้กลางวัด
กลาง
กลางตรงอันใหญ่
ฮอดบ่ร้อย หลังคาในหมู่บ้านนี่
โอ้ ก็สิบ่ฮอด
บ่
ประมาณนั้นแหละสิฮอดอยู่ดอก
ลามลงไปพุทธ
เพราะว่ามันย้ายออกมันอยู่บ่อนเดียวนะมันเป็นกลุ่มปูนตามทางตรงนี้ที่ว่าบ้านกลางเบิด
มาย่อมมาแย่มไปซะ
มันอยู่แบบนี้มันอยู่แตกกระจายนี่มันบ่ได้มันอยู่เป็นกลุ่มเป็นกอง
โอ
หากไป้ไล่เฉลี่ยไปมากก็สิมูลค่าก็สิฮอดอยู่ดอกส่ำนั้นคิด
แบบมันเป็นลักษณะมันเป็นบ้านนะบ่ง่ายๆจะคือเป็น
<laughs>
ให้นะ
นามาปลุกเฮือนอยู่นานี่นะ
แตะกี้ให้กันนะอยู่ที่
โดยโดย
วันนี้มัน คือว่าบาดดีปีกว้างแล้วก็เจริญแล้วก็
มันเจริญ
โดย
ย้ายช่วยไปหั่นแหละ
เนาะเป็นหน้าบ้านซะ
ออกไปอยู่เป็นนักบ้าน
เดิมอีหลีชุมเจ้าเป็นคนลาวเทิงบ่
ลาวถึงหมดทั้งสูงเรา
แม่นลาวลุ่มบ่แม่นลาว
อยู่ อยู่แขวงสวรรค์เฮานี่บ่อยู่แขวงหยังก่อ
แม่นแหละ เมืองจำพรนี่แหละเคยสวรรณเขตพู้นแหละ
อยู่ทางเซโปนบ่พ่อ
บ่แล้วผู้เดียวทางสวรรณเขตผู้ทางผู้ชิโนพู้นแหละ
ตะกี้เห็นไหนบ้านเกิดตะกี้เห็นไหน
อ๋อ
บ้านเกิดกับบ้านนั่นนี่แหละบ้านกลางนี่แหละ
<laughs>
บ้านเกิดบ่อนพ่อบ่อนแม่เกิดตะกี้ก็อยู่
อยู่นี้
ถือว่าบ้านอันนี้โลด บ่แม่นว่าคนมามันอื่นมาอยู่นี่บ่
เกิดกับบ้านนี่เลย
เกิดกับบ้านนี่เลยแต่ปู่แต่ย่าพู้น
เฮานึกว่าพากันมาแต่เหนือทั้งลาวเทิงลาวเทิงบ่แม่นเนาะ
บ่ บ่มี
พี่น้องเอ้ยผู้นี้ยังบ่ฮอดปีติเอ้ย
ยัง
ห้องเอื้อยอีกแล้ว
บ่ฮอดบ่
ฮอดบ่
ปีกายนี่ก็ ดำนาสมได้แล้วเพิ่นนี่
สิเกิดสิฮอดขวบแล้วบ่จักเนาะ
อยากว่าแล้วจะกว่าปีแล้ว คันบ่มันก็ยังบ่ได้แล้วบ่ฮอดปี บ่ฮอดขนวบพู้นแหละ
เอ อย่างแล้วนี่เนาะ
ทั้งเบิดนี่ได้ สี่คนนะพี่น้องเอ้ย
สามสี่คนพอแล้วบ่บัดสิเอาอีกอยู่บ่
พอ
<laughs>
โอ้คันบ่พอก็เฮ็ดได้เฮ้ยแบบนี้
จน
ได้เลยสู้ได้เลยสู้โธ่
ได้เลย
จักลูกใดได้สิเสียไปนำหัวลูกเลย
บ่ได้
โดย
ครับ
แม่นแหล้ว
มันสิบ่ไหวแล้วนี่ก็ได้เนาะ
รักษาเฮา เศรษฐกิจเฮาบ่เพียงพอแล้ว
โดยโดย
บ่พอหลายก็ว่าแม่นแหละ
ได้หยังกินแลงใส่อีนางแกงหน่อไม้บ่
บ่มีหยัง
หมดอาหารบ้านละเมืองลาวเมื
ก็นั่นแหละเนาะเป็นปลาปองแล้วบัด
องนอกบ้านนอก
นี่เออ
โดย
นี่
นี่ปลากระป๋อง
เออนี่ช่วงนี้แหละไปหาหน่อไม้นี่นี่กอนี่แหละ
ไปหาหน่อไม้บ่ครับหาหน่อไม้ก็เป็นบ่เจ้ากะ
อันนี้ได้บอกผู้ชายอันนี้
โดย
เป็นก็ไปในนั้นแหละไอ้น้องเอ้ย
ไปหาก็บ่ได้ไกลเด้นี่
ไปด้วยความทุกข์ยากนั่นแหละ
ไปบ่มื้ออยู่นำน้ำบ่าวบ่ไปบ่ ขนมหลายๆได้มื้อบ่ มื้อบ่
ไปตลาดตะลี่เด้
ไป
แม่นเมืองชนพู้นบ่
เออ ลงมือชน
ไกลพูดแล้ว
ไกลบ่ประมาณจักโล
10 ปลายหลักเลย
10 ปลายหลักพุ่น
อ๋อ
บัดรถรางได้ซะเอื้อนคันนั้นบ่รู้จักนำบ่
โอ้รถแกนั่นแหละอันปะไว้แหละตีนแตกกัน
พอไปพอมาอยู่เนาะสิไปลักก็บ่ถือว่า
เห็นบ่บ่ได้ไปใส่เห็นจนขี้ดินติด
หนักหน่วง
ตีนแตกอะนะ เออมันย้อนยังย้อนมันได้เงินโพดแล้วก็ทีมเงินนั้น
เออ เจ้าเจ้าเจ้าพี่น้องเอ้ย
บัดสิไปก็หายืมรถโม
อืม
ร้านค้าร้านขายก็บ่มีนะแถวนี้เนาะ
มี
บ่
ฮักบ่มีเฮานี่แหละ
มีบ่
บ่มีเงิน
ทางเทิงหันมี
อันว่าเพิ่นใส่มันก็มีหาน
อ๋
บ้านจัดสรรพู้น
บ้านนี่ก็มี
อ
บ้านนี่นี่หานเฮือนตัวนี้ก็มีฮักมันบ่มีเฮานี่แหละ
แล้วมันบ่มีเงิน
จักสิเอาหยังมายืนให้โมจังสิแลกได้
อืม
เอาใบไม้ไปซื้อเพิ่นก็บ่ให้แหล้วเนาะ
โอ้เว้าแนวของเยาเขาก็หาเงินคือกันเลยบ่
<laughs> บ่หำ เคยเอาใบไม้ไปซื้อเพิ่นบ่หำ
คันว่าเอาโดนพื้นบ่หรือว่าโดนอันนั้นพอได้เฮ็ดอันนั้นนะไปแลกเขาเปลี่ยนก็จะใครอยู่ดอก
นอนอยู่นี้แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ได้เนาะ
เอ้า ก็นอนอยู่นี่แหละเฮือน
อันว่า
ไฟก็บ่ได้มีบ่
มีอยู่เด้
บ่มีหักเอามาแต่เฮือนใหญ่เฮานี่แหละเฮือน
ต่อมาเฮือนน้องเพิ่นบ่
อ๋อเฮือนพ่อ
เฮือนพี่เฮือนพ่อเฮือนเจ้าพุ้น
เออก็แล้วตัวสูงนั่นแหละ
นิ่งมาพี่ เออ
แล้วก็เราอยู่อันนั้นแหละครับต่อมาที่พุ่นไผ่นะ
โดยโดยพ
หักพ่อี่แม่ก็สิคือว่าแล้วแบ่งให้
น้องเอ้ย
เป็นมรดกก็บ่มีคือกันพ่อก็ดิจักสิเอาหยังแบ่งหมดคือตาเห็นกันว่าลูกว่าบ่ให้ก็เบิ่งเอาเลย
โดยโดย พี่น้องเอ้ย
อันว่าดินก็หลายหน่อยก็เบิ่งเอาในหั่นแหละเออเขาก็จำกัดบ่ได้จำแนกบ่ได้ตัวนี้
นั่งหมกแมกอยู่ <laughs>
บ่
พี่น้องเอ้ย
นก
เงินใบหยังอันนี้ล่ะ
เอาจักสวย
แม่นบ่ ฮะซื้อขนมได้จักถุงบักล่ะ ได้บ่สองถุง
ได้หลายทง <laughs>
รู้จักได้เงินเนี่ยรู้จัก
<laughs> ฮู้จักเนาะว่าใบละแสนก็แสนโลดให้ผู้ดอนนั่นผัดใบชิปแล้วอะกินนี่
จัก
โอ้
ไปหาเฮ็ดเด้นำเขาอันนี้ได้ละขายเลยเบิ่ง
<laughs> ไปหาเฮ็ดขายพร้อมนี่
อ้าวกลับไปนำเขาแล้วไปเป็นคันว่าไปมาเป็นลามเขานะเป็นโมเขา
โดย
พอได้ฮอด10 ดอกแต่เขาให้
อืม
อ้าว
ไปนำไม่เท่าพุ่นแหละ
พี่น้องจักสิว่าแนวใดอันนี้เนาะอ่ะมาเอาไว้ซื้อขนมกินเด้อ
นอกเลยนอกเลย
ไว้ซื้อน้ำอยู่น้ำกินเด้ออ่ะให้แม่เจ้าไว้เด้อ
คืออยู่ในกินคือข้าวนี่แหละ
โดย
ได้หลายโลเติบไป
พี่น้องเอ้ย โด
ขึ้นหลายมื้อเติบไปเนาะ
ยไปซื้อข้าวซื้อน้ำกิน
โอ้แม่น ตั้งแต่อัน
มาม่าปลากระป๋องนี่ต้มกินเด้อ
ไล่ไปมากกับ
มีแต่น้าบ่าวสิมื้อป้าและคำน่ะบัดนี้เด้อ
เออเอา
บ้าน
โอ
ดู
ใดก็
้ยโว้ชิโน่พู้นแหละเจ้า
โอ้ชิโน่พวก
ไกลเนาะ
แม่น
กับแม่ทางพุ่นคือกันแหละ
โดย
เมื่อทางนี้
ว่า
มารอบค่ำแม่นละเมื่อทางนี้แหละเจ้า
โดย
เมื่อทางนี้ทางดำนี่
โดย
ไปทางเห็นมันไกลเด้ตัวนี้
อืม
อันที่ลงไปพุ่นบ่ได้ตัวนี้
แม่นแม่นจ้ะ
ไก่
โดยไกลพุ่นเนาะ
ไกลตัวนี้
ไปซะ
มารอบค่ำถ้า
บ่ดี
อ้าว
มามื้อหน้าเดี๋ยวบ่าวสิมาไปหาใหม่เด้อ
ขอบ
ได้หำเด้อ
ขอบใจ
จ้ะ
ขอบใจ
<laughs> ป้าบัดนี้เอาสบายดีเด้อเจ้าเด้อ
อยู่ดีมีแฮง
โดยสบายดีเด้อพ่อตู้เด้อ โดยนบมืองามๆดูครับสบายดี โดยหาทางออกบัดนี้บัดนี้
ทางออกพุ่นแหละ
พูดไปเอาทางผักกระตู
ประตูพุ่นแหละ เรื่องที่รอดก็รอดได้คือเก่า
ปกติอ๋อปกติเรามีปะ
ก็บ่เดียวว่า
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้
โดย
ลายบอลแล้วมัน
คักแน่ดีโลเนาะ
บ่ยาวบ่ได้ค่อยเว้าเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า ให้ทางบ่ดีเพิ่นเว้า
ไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้กับบ่าวลี มาเห็นนี่ครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึงว่าซั่น อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยถือว่า เห็นแล้วก็หดหู่ใจทรมานใจคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ คือที่พ่อแม่พี่น้องเห็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ทุกข์ยากปากหมองลำบากขาดแคลนหลายสิ่งหลายอย่าง นะพี่น้องเนาะโดยให้ภาพนี่แหละบรรยาย ให้พี่น้องเบิ่งเองพี่น้องเอ้ยเนาะให้หน้าตะกร้าแล้วนี่ก็ได้นี่ มีอยู่ในนี่พี่น้องเอ้ยไป เพราะว่าอะไรกันทางวอดี้ก็มาก่อนค่ำตอนมืดมากับบ่าวยาวสองคนขอหลอกมานี่พี่น้องเอ้ยขอโต พ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับก่อนบัดนี้เนาะ ให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็ง ร่ำรวยเงินทองเบิดสุขุสุขคนให้เจริญในศีลในธรรมเบิดสุขุสุขคนไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายเด้อโดย